อ้าว มาแล้วนะคะ อีหลามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วอีหลา
หลามาแล้วค่ะให้นะให้พี่อ่านนั่งนี่เลย
เมื่อกี้
นั่งงานจอดแม่พ่วง
มาแล้ว
อ่ะ
กินข้าวเมื่อกี้น้องไปกินข้าวอยู่โกสุมนะ
แม่
ใช่แล้ว
พี่หลามาแล้วจ้าเดี๋ยวอีหลาอีหลา
เร็วเร็วกว่าฉันวะติ
วัดดีครับมาตอนไหน
เจ๊พวงร้องอีกสิ
ตอนนี้เนี่ย
เอาก็มานั่งนั่งเดี๋ยวก่อน
พี่หลานั่งห่าง
เก่งแล้ว
เอาเหรอ
เก่งแล้ว
พี่หลานั่งห่าง
เมื่อกี้เขียวเขียวๆไปเลยเบนแอดมินกับตรงลูกตัวเอดเบนจะมานั่งอย่างสวัสดีจ้า
เบนเปลี่ยนเปลี่ยน เก้าอี้ เออแดงออกหน่อยค่ะ
เอออีหลา
สวัสดีค่ะ
มาเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ในไลฟ์สดพ่อกานต์ชัยด้วยนะ
สามกว่าแล้วนะ ไม่มีอยู่ข้างล่างสามกว่าแล้วนะวันที่สามสิบเนี่ย
ก่อนใส่ไปนี่เด็กก่อนใส่ไป
มา
เดี๋ยวอีหลารับเลยจะฟอนใส่
อย่าเตยก่อนสิ
อู้คักบอ
หลายหลายเลยยันเป็นลม
เยี่ยมมากคุณเซิงเยี่ยมมากคุณเซิง
ยังมา
อีหลี
หอบเพิ่ง
เอาอีหลี
เพิ่งเต้นตีไง
โหดแล้วโหดแล้ว
แต่ว่ามวนคักจ่าเมื่อคืนนี่คุ้มเซิง
ว่ายี่สิบเอ็ดอะไรกับไปอุ้มหัวเลย
อุดรแม่จ๋า
อ๋อ
เอาหลวงหอนงานเจ้าของก่อนที่นี่ผู้จัดการ
เออ เอาไปเพิ่นคือว่าโอ้ตลาดอันพ่อเอกสวัสดีครับ
พ่อเอกสวัสดีค่ะ
พี่แองจี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอเพิ่นเพิ่นประกาศแล้วประกาศแล้ว
ไปใส่ ไปวงสองเดี๋ยว
เอาเข้าพักผ่อนก่อนเนาะ
ทรงพระเยาเหรอคะ
ทรงพะเยา
ทรงพระเยา
นอนจนตีสอง
พ่อการชัย
เฮ้ย
สัมภาษณ์พ่อการชัย
สัมภาษณ์ว่า
คุมเซิงบ่
น้องอิงสัมภาษณ์
เออเอาสัมผัสมายังเอาสัมผัสมา
ใจคุ้มเสื้อ
ข้างนอกพุ่มเซิงเหรอ
สุดยอด
สุดยอดโยอยากจะเป็นลมที่วิธีไหน
ลูกละรุ่นใจหดใจหานอยู่
โอ้ยเมื่อยอีหลี
เออเป็นไดพอความรู้สึก
ใจ ใจ
สิไหวปะเนาะ
ใจมันสู่อยู่ แต่ว่าอุ๊ยทั้งปวดขาทั้งหายใจบ่ทันไหม
พ่อรู้บ่ซุมหนูเห็นพ่อใส่สุดหนังเป็นแต่ก่อนขึ้นเวทีนั่นซุมหนูกับใจฮักใจหันนี่แล้วเทิงเหี่ยวหัว
เอาให้กำลังใจได้นะครับ มาลัยวันที่สามสิบ
บุญกระถินที่ลาด้วยจ้า
เป็นนั่นหลาบ่
เนี่ย
เป็นนั่นหลาบ่
บ่ไปใจจะจะภาพใหญ่ที่บ่ไปจังไหน
นี่ละนี่ละพ่อเจ้าภาพผู้จิตอันออกคามหมอลำให้อีหลา
เอาอันเช่าอันออกเงินเช่าสูตรให้พอแน่พอใส่สูตรสีขาวบักงามเลย
ใส่เน็กไทนะบ่
เอาใส่ถืออันนี้ดิ
ทักซิโดไปเลยพ่อ
เออใส่ถือหยังก่อน
สิบ่เป็นล่มบ่
ถือกระถินพานกระถินพานกระถินพานไตพานไตกระถิน
ต้นกระถิน
มันเช่าชุดเท่าไหร่
สวยมาก
ทักซิโดป่ะ
หาให้หน่อยนะ
ทักซิโด
ทักซิโดเลย
ทักซิโดเลยพ่อ
เซ็ต
มีเนี่ย
ผมแต่งหน้าพร้อมแล้ว
เป็นหยังคือสิอยากใส่ชุดหมาบักโดก็ให้สอนนะ
บอกว่าอย่า
ไปหาเล่นสาวกับไปหากินเบียร์กินเหล้า
ฮะ เซ็ตผมกับแต่งหน้าหาชุดให้พ่อหน่อยนะ ชุดขาว
ข้างร้าน DIY น่ะมันมี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชุดไทยเลย
ชุด
ไม่ได้เจอกันนาน
ชุด
ชุดเจ้าบ่าวเลย
เจ้า
อ๋อจงกระเบน จงกระเบน
จงกระเบน
เออจงกระเบน
ชุดเจ้าบ่าว
วิ่งเข้าไป
อ่าผู้ใดที่สนับสนุนค่าเช่าชุดพอกันใช้ด้วยค่ะ เชิญเลยนะคะ ในไลฟ์สดณตอนนี้นะคะ สวัสดีพี่แป๋ว
สวัสดีค่ะอุ้งอิงขืนเพลงเดียวหอบแดด หอบแดดอุ้งอิง
มาดิ
ลงมามาเป็นสิตาย
แต่ยังว่าให้เราใส่สุดหนัง
ป้าเหงื่อฉันออกฟุบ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 
สุดเพิ่นนี่บ่มีหม่องฟิลและตดกับบ่ได้
อืม
สุดเพิ่นน่ะตดบ่ได้อีหลีบ่มีหม่อง
มาดิสุดล่ำ
บาดนี้แม่แท้เป็นสูตรเพชรหมอนอิงเอ้ย
ย่างสิบ่ได้มันมันคือมันไปเองนี่ไหม
รู้สึกจังไหนคะพ่อ
มันตึง
มันตึง
ลอยเลยบ่พอ
ยอดใหญ่มาอีกแล้ว
มันตึง
เนี่ย
ใหญ่มาแล้วขอบพระคุณค่ะแจ้งด้วยนะคะ
เดี๋ยวผมจะชี้แจงนะ
เอา
ว่าแอดมินเราทำงานอยู่
เอาพ่อ
สาวทำงานอยู่
พ่อขออนุญาตถามช็อตที่แบบลอยจากชั้นสองลงมาข้างล่างมันสะดุด
สามสั่นเลยจ้ะ
กระโดดซื่อๆนี่แหละ
อ๋อโดดลอยมายังเท่
กระโดดลงมาทีแล้ว
ใจเนาะใจมันได้เนาะ
ร้อยมากไหนพ่อก็ร้อยมากกันไหน
กระโดดลงมาซื่อๆนี่แหละ
โอ้กระโดดอืม
วันนี้ขอสักแสนหนึ่งครับพี่หน่อยอีกหกหมื่น
บ่ไก่บ่ไก่
บอกไกลหกหมื่นสวัสดีแม่กาโมสวัสดีพี่เตอร์ สวัสดี พี่นโม สวัสดีเมื่อกี้พ่อประสานนกใหญ่ให้หนูห้าพัน
พ่อประสานนกใหญ่มาแล้ว ว้าว ขอบพระคุณค่ะ
พ่อประสานแล้วมาตลอดเลย เอาอ่านคอมเมนต์ให้แน่
เอาขึ้นมีกีรีอยู่
เอากระ
ผู้หนึ่งเก่งผู้ทั้งหลังพ่อเก่งเก่งเออพ่อ
เอา
เออว่าปากเลยเอ้า
อย่านุ่งอีก
อย่านุ่งอีก
ย่านจังไหนมือน่ะเนาะพอกันมือแหลกเขา
เอามานั่งพี่
อย่านแล้วเราถือ
มานั่งพี่
เราอย่าน
ยันเนาะ
เมื่ออยู่นคร
มานั่งนี่มานั่งนี่เอา
นั่งไหนบ่อ่ะนั่งไหนบ่
นั่งไหนบ้างนั่งได้มา
ขออนุญาตกันว่าซั่น
มา
อยากให้เจ้า
เอาอีหลี
บอมานั่งพี่มานั่งพี่
นั่งไหนอยู่
เออนั่งได้
อ๋อ
ไอ้สิบายได้นี่
เหมือนพี่เก่งเองนะ
แล้วเก่ง
หนูว่าน่ะ
อยากเป็นบ้าไหม
ไป
อ๋อผู้ใดสิว่า
เอาไม่บรรทัดวัดก่อนระยะโอเป็นระยะห่าง
นั่งเลยด้วยอ่ะเอาอยากให้เจ้ามา
เก่งไป
อ๋อ
เราประกล้าศเขาไก่อีหลี
ใจดีคือหยังนี่
นั่งอยู่ข้างหลังอะไรนั่งอยู่ข้างหลังอะไร
พอสิตายังมาให้กินซุปสม
เออหมักดำๆนะ
มาเรื่อยๆแล้วครับ ยอดมาเรื่อยๆครับ
คิง
เข้าใจเข้าใจพี่พวงมณีนะ เพราะว่าทุกคนที่เข้ามา
แมนสิถือทุกคนเลยเนาะ
เออเราก็เลยแบบว่า
แล้วก็แล้วก็เก่งแล้วก็หยานนี่มัน
แมนเราก็ต้องมี
แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรค่ะเพราะว่า
อีหลานน่ารักกระโดด
เออ
อีหลานน่ารักแมน
อุ้ย
แมนอุ้ยอย่างอุ้ยอย่าง
ตกใจ
ตกใจ
โอ้ย
พันหนึ่ง
พันนี่จะไหน
พันสาม
พันสาม
อุ้ย
สอง
ดีๆเฮ้ย
สาม พันสาม
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ยอดนี้คุ้นๆรหัสไหนนะ
คุ้นๆนะ รหัสไหนนะเอามาลุ้นกัน มาลุ้นกัน
รหัสไหนนะ
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
พ่อคะไอ้ยายปอปอนางเอกไม่อาบน้ำไปไหนคะ
โอ้ยมันเน่าคา
ไปทางนี้
รอลุ้นรอลุ้นครับ รอลุ้น
ไม่ใช่เปื่อยคางฮานแล้วเหรอคะ
ไม่เปลี่ยนค่ะหาไม่เห็นเลย
แต่ว่าสุดแขกเขางามเถอะเด้อผมขึ้นนี่
งาม
แถวงาม
เพชรเพชร
ค่ะ
งาม
แต่สวยเนาะอืม
ขาดคักกับ
แปดแปดหรือสามสามมาสั่น
ก็ตัดร้านคุณพุทธไงรับร้านคุณพุทธ
นี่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 
มาแล้วมาแล้ว
อีเตอร์ ขอบคุณแม่อีเตอร์ครับผม
ขอบพระคุณแม่อีเตอร์
ให้อีหลาหนึ่งหมื่นคะแนนเพราะการหนึ่งพันหมอนอิงห้าร้อยแองจี้ห้าร้อยเบนซ์ห้าร้อยพวงมณีห้าร้อย
ปาด
ขอบพระคุณแม่อีเตอร์นะ
อีหลออีหลาอวยพรแม่อีเตอร์แน่
ขอบคุณค่ะแม่เจอคอยแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
อืมขอบคุณที่หลายได้ยินอ่ะขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณพี่อีเตอร์นะคะ
เออ
ขอบคุณมากเลย
แม่พ่วงแม่พ่วง
เอาคือให้
ไม่ได้
ให้แล้ว
หายเฮ็ดหยัง
ไม่ได้เลย
ให้ตอนนั่งในไลฟ์สดพอการเขาโทรมาช่วงดอก
เอ๊ะสิได้หายสมมีบ่เนาะ
เขาทวงเงินดอกคุณบอก
ร้อยบาท
ร้อยหนึ่ง
เออต้องใช้ดอกอีหลี
เอา
นั่นให้อีกแล้วนะนั่น
หมายถึงว่าตัดเหรอตัดดอกอะไรอย่างงี้
เอาดีใจนะถึงเพิ่งได้เพิ่งได้เข้ากล้องกับอีหลาครั้งแรกเลยเนี่ยเพิ่งได้ก็ได้สดเนี่ยเอาครั้งแรกเอาอีหลีเนาะอีหลาเนาะ
เราให้เหรอเออ เออเราเราให้เนี่ยน้ำตาไหลล่ะ เออเนอะ
ดีใจเอามีดีใจดีประทับใจมาก
เออเออ
วันที่สิบเจ็ดเจอกันเลย
งาน
เอาสิบเจ็ดไปอยู่บ่พ่อ
ไปตัวพอวิ่งงาน
ฝากกันนะ
อ่า
ฝากกันนะ
ฝากด้วยนะคะ
เอา
พอมีสิบห้า
แค่ฝากด้วยกัน
ก็ไปน้ำกันตั้งแต่มือวันวัน
สิบแปด แม่ไป
ปิด
ที่
สิบสี่นี่
นะคะวันที่
สิบสี่นี่ไปน้ำกันเลย
สิบห้าได้ค่ะ
เวลาสิบเก้าบาทเนาะ
อืม
สิบห้านี่อยู่กุดลังนี่ไกล
ก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ร้อยเอ็ดครับพี่น้องค่ะอย่าลืมเด้อ
เอาเพิ่นบ่
อ่า
ๆนี่กุดลังบลบือนี่แหม
ใครแค่เป็นแฟนใครจะมาไม่แฟนกันพี่น้องค่ะ
ลำเพิ่นโชว์บ่
แมน
โอเคค่ะ
มีสิบห้าสิบแปดสองหมื่น
ไอดี
เอายี่สิบเอ็ด
ดีเอออะไร
เออยี่สิบเอ็ดสามหมื่น
ก็ใจอะไรใจก็รู้
ถ้าบ่มียี่สิบเอ็ดนี่อุ๋งอิงบ่ได้ขึ้นเลยได้นี่
แล้วก็อีกร้อยห้าสิบนี่อยู่ที่คิวทอง
แมนบอ
อ่า
แล้วก็
ยี่สิบเอ็ด
ทีมไบโอ
อยู่อุดร
ทีมไบโอนะครับพี่น้องครับขอบคุณ
นอนถ่ายอยู่ห้อง
ผมสวย
ค่ะ
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆเอ้าบ่แม่นบ่แม่นสิฮอด
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ๆมามาพิมมามา
อัน แสนอยู่ติมื้อนี้
มาหมดค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ยอดรวมที่ยังไม่หักของคนละร้อยสองร้อยห้าร้อยนี่ คือยอดทั้งหมด
ตามสำหรับคลิปนี้
ห้าหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด
โอ้อีกไม่ไกลแล้วค่ะครึ่งทางแล้ว
ห้าหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดยอดยังไม่หักข้างเคียงนะครับ
อืม
ครึ่งทางแล้วจ้ะ
วันนี้ขอลุ้นหนึ่งแสน
ขอแตกเถอะจ้ะพ่อพ่อ
ขอลุ้นมาลัยทิพย์หนึ่งแสนครับวันนี้ ทิพย์แมง
อืม
มาไล่
บ่
สาธุเนี่ย
ทิปนี่หลังมาไล่ทิป
อะไรชื่อ
เออขอลุ้นมาลัยทิพย์หนึ่งแสนวันนี้
อืม นี่หลังมาไล่ทิป
เงือดคือเว้าไปเลย
อืมให้ลูกสาวกินก่อนครับกำลังกินสมอยู่ เพราะว่ามันสิได้สวงเนาะเอาเมื่อคืนนี่สอดแจ้งบ่
เยี่ยมมากคุ้มเซิงเยี่ยมมากคุ้มเซิง
สอดแจ้ง
แจ้งโตเลยจ้ะ
อืมคือจะได้คือ
สามมื้อแล้ว
อืม
คือจะได้คือไปสอดแจ้ง มันมวนแล้ว
บ่มี บ่มีรับเชิญก็
มวน
โอ
ขึ้นสอดแจ้งป้กติจ้ะ
อืม
วันไหนที่มีรับเชิญก็ไม่
แม่
อืมเอา.